มาดูรถเกี่ยวข้าว ดี ซี หกสิบ ปี ห้าสี่ มีใบทะเบียนพร้อมนะครับพี่น้องมาชมกัน ใครอยากได้นะครับ สวยๆครับพี่น้อง พร้อมใช้ครับ เปิดให้ดูครับพี่น้อง ดูภายในนะครับ สวยงามครับพี่น้อง ช่วงล่างครับพี่น้อง แท็กใหม่ๆรูเลอร์ใหม่ๆนะครับ เปลี่ยนหมดแล้วครับสายพาน ใหม่ สวยรอบคันครับมีไฟติดไฟรอบคัน สภาพพร้อมใช้ครับพี่น้องมือสอง
ในที่ประชุมนะครับพร้อมกับมีมติ
ครับ
ซึ่งผมก็ได้แจ้งนะครับในส่วนของ รายละเอียดนะครับในการ
เราขายกัน ขายไปแล้วนะครับพี่น้อง ขายไปแล้วนะครับคันนี้ ติดจองไปแล้ว ติดจองไปแล้วนะครับ รอเจ้าของไม่เอา หรือ ถ้าเจ้าของ ที่จองไว้บ่มาเอาจองคอยว่ากันนะพี่น้อง ถ่ายให้ดูนะครับ ราคาไม่แพงไม่ต้องไปซื้อรถใหม่ครับพี่น้อง ราคารถใหม่ราคาเป็นล้าน เรามือสองนะครับคันนี้นะครับสภาพสมบูรณ์มาก ครับ สวยๆเลยครับพี่น้อง ก่อนไฟฟ้า ครบชุดนะครับ ครับ ทำให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ ทำของไฟเพื่อป้องกันน้ำเรียบร้อยนะครับ ผ่านฟิวอย่างดีนะครับไม่มีช็อต ช็อตแล้วมีฟิวตัดด้านล่างด้านบนนะครับ แปลงทำให้ใหม่ เพื่อความสะดวก นะครับพี่น้อง ด้านบน พี่น้อง
ขอให้ท่านสละเวลานะครับ
ดูรอบคันเลยนะครับ
นะครับไปช่วยกัน จากมือหนึ่งก่อนนะครับมือนี้นะครับถือว่า
เครื่องดีครับ
ถือว่า
เกียร์ดีเครื่องดี
ขาดปูน
ครับ ดูแท็ก
กระเบื้อง
ดูโรลเลอร์
กระเบื้องกับอยู่สามห้องนะครับที่จะทำการ
สวยครับพี่น้อง
นะครับส่วนงานฉาบนะครับเหลือหลายนะครับเหลือประมาณ
ครับ ใหม่ๆครับ
สิบฝานะครับ
สองเส้นเลยนะครับ
ฝาใหญ่พอสมควรนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับมื้อนี้นะครับขอความร่วมมือพี่น้องนะครับบ่ว่าจะเป็นทางด้านสร้างนะครับผู้ที่เป็นงานปูนนะครับ ขอให้ท่านสละเวลานะครับไปช่วยเกิดจากมือหนึ่งนะครับเพื่อไปช่วยงาน
อยากได้
ว่าเป็นจังได
รอรอรอจองหลุดนะครับ
เวลาไปก่อนนะครับ
ถ้าจอง ไม่หลุดก็ ไปเรียบร้อยนะครับ มัดจำไว้แล้ว
หลายหน่วยงานนะครับลงมาช่วยกันนะครับทางเทศบาลเพิ่นก็จะลงมาจัดหานะครับสิ่ง
สวยๆครับพี่น้อง
เรื่องการต่างๆนะครับช่วงนี้เริ่มพอสมควรนะครับ
อืม
พี่น้องนะครับผู้ที่
ราคาไม่แพงครับแสนกว่าบาทเท่านั้นเอง
นะครับ ที่ผ่านมานะครับก็มีพี่น้องหลายท่านนะครับไปช่วยกันนะครับที่นี่นะครับขออีกมื้อหนึ่งนะครับ
ตรงไหนไม่ดีเราเปลี่ยนให้ใหม่หมด รีเซ็ตให้ทั้งคันเลยครับพี่น้อง
จะถึงว่า
สวยเต็มรูปแบบครับ
ช่วงนี้ก็ถือว่าเริ่มพอสมควร
รับรองคุณภาพโดยพ่อใหญ่สัมพันธ์นะครับ
ทางด้านสร้างผู้ที่
ครับ
มีฝีมือนะครับผมก็ให้ ทางด้านผู้ช่วยนะครับไป
ดูรอบคันนะครับพี่น้อง
นะครับถ้าหากว่า ไปบ่เห็นท่านนะครับก็ถือว่าฝากประชาสัมพันธ์นะครับทางด้านห้องกระจายข่าวนะครับขอให้ท่านสละเวลาไปช่วยนะครับ
โอเคนะครับพี่น้อง อยากได้ โทรศัพท์มาหาพ่อใหญ่สัมพันธ์เลยนะครับ
แต่ละศาสตร์นะครับฉะนั้นแล้วก็ถือว่าขอ ขอให้พี่น้องนะครับได้สละเวลานะครับไปช่วยกันก่อนนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับศึกษา